วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
หนึ่งเป็นเมนูแกงคั่วใบชะคราม เมนูที่สองจะเป็นพร่าเมนูที่สามเป็นเมนูนึ่งซีอิ๊ว อยู่ข้างๆนี่ครับ
อยู่ข้างๆนี่เอง
เป็นแหล่งเลยเยอะมาก
ตรงนี้ก็คือที่อยู่ของปลาตีนเหรอ
เฮ้ยผมเห็นตัวใหญ่อยู่ตัวนะ
มีเหรอครับ
ตรงเสานั่นน่ะ
เรียบร้อย
อุ้ยโดนครับ
อุ้ยใหญ่มาก
วิ่งได้ด้วย
ใหญ่มากอ่ะเพิ่งเคยเห็นเนี่ยใหญ่ขนาดนี้
Living Room Project บอนไพทอนสัตว์เลี้ยงยุคใหม่ที่ใครก็เป็นเจ้าของได้ ตั้งแต่มือใหม่ถึงมือโปร มุ่งเน้นพัฒนาสายพันธุ์หลากหลาย ให้ตรงอย่างใจเหล่านักเลี้ยงทุกระดับ
สวัสดีครับ วันนี้สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับ มาที่วนิดาฟาร์มครับ จังหวัดสมุทรสาครครับ ที่นี่มีอาหารทะเลมากมาย บรรยากาศดีๆ แบบนี้มีตกปลาด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ วันนี้ที่ผมมาที่นี่ เพราะว่ามีเมนูหนึ่งครับที่ผมอยากจะลิ้มลองมาก อยากจะกินมาก ซึ่งไม่ค่อยมีใครได้กินกันเท่าไหร่ เพราะที่นี่มีปลาตีนครับ โอ้เป็นครั้งแรกครับที่ผมจะได้ชิมปลาตีนที่นี่ครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะสามารถทำเมนูอะไรที่น่าสนใจได้บ้าง แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่มันเป็นยังไง จะจับมันได้ยังไง เดี๋ยวตามมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านแล้วครับ สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับ
ครับ สวัสดีครับพี่กุ้ง
มาถึงที่นี่แล้วตอนนี้ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าด้านหลังมันเป็นอะไรกำลังวุ่นวายอยู่เนี่ยครับ
ครับ อ๋อ <laughs> โอ้วันนี้เรามีลงปล่อยปลาด้วยครับ ปล่อยปลาใหญ่ครับวันนี้
หมายถึงว่า
ปล่อยปลากระพงให้คนมาตกปลาครับ
อ๋อปล่อยลงในบ่อ
ใช่ครับ
เอ้าปกติผมคิดว่าตกตามธรรมชาติปลาตามธรรมชาติ
เรามีทั้งปลาธรรมชาติแล้วก็ปลาปล่อยด้วย เพื่อเป็นความแปลกใหม่ ปลาใหม่เขาเรียกปลาซิงครับ คนจะได้ตกปลาได้ครับ
อ๋อเพราะว่า ทุกวันที่เขาตกไปแล้วมันก็จะหายไปหายไป
ใช่ใช่ครับมันก็จำนวนลดน้อยลงไปเรื่อยๆเราก็เอามาเติมครับ เติมทุกวันอังคารแล้วก็ทุกวันศุกร์ครับ
เยอะไหมเยอะไหมครับ
ก็ครั้งหนึ่งสัปดาห์ละประมาณ300 โลครับ
โอ้นี่กำลังย้ายเหรอครับ
ใช่ครับกำลังจะเอาลงเนี่ยครับ
นี่ดูวิธีการย้ายของเขาครับดูครับ ใส่
วันนี้ลงปลาใหญ่ด้วยครับวันนี้
ตัวใหญ่มาก
ครับผม
โ
นี่เป็นอะไรครับ
อ้โห กำลังคึกเลย
<laughs>
แล้ววิธีการปล่อยก็คือลงอย่างนี้เลย
ก็เดี๋ยวจับลงอย่างนี้เลยครับ สดๆอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวมันก็ว่ายไปเองครับ
ในบ่อเนี้ยนอกจากปลากระพงแล้วมีปลาอะไรอีกไหมครับ
อ๋อมีปลาเก๋าครับปลาเก๋าปลาช่อนทะเลนะครับปลาสละปลาดุก โอ้ยมีหลายชนิดมากกว่า40 ชนิดครับในบ่อนี้
โอ้
ครับผม
แต่วันนี้ผมมาหาปลาตีนมันอยู่ในบ่อนี้ไหมครับ
เพราะ ปลาตีนในบ่อนี้ก็มีแต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาแหล่งมันดีกว่าแหล่งมันอยู่ข้างหลังนี่เอง
เป็นคนละส่วนกันที่เราจะหาปลาตีน
ใช่เป็นคนละส่วนแต่อยู่ข้างๆนี่ครับ
อยู่ข้างๆนี่เอง
เป็นแหล่งเลยเยอะมาก
เดี๋ยวเราดูเขาปล่อยปลากระพงแล้วเราไปหาปลาตีนด้วยกันครับ นี่ดูกำลังปล่อยแล้วปล่อยเลยครับปล่อยเลย
นี่ปล่อยอย่างนี้เลย
ครับและตอนนี้พี่ตุ้ยพาผมมาตรงนี้ก็คือที่อยู่ของปลาตีนเหรอครับ
เป็นที่อยู่เป็นป่ากงกลางระบบนิเวศของบ่อวนิดาฟาร์มครับอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อแล้วมันอยู่ตรงไหนครับพี่
คือตอนนี้มันจะหาตัวค่อนข้างยากหน่อยเพราะว่าน้ำทะเลมันขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าน้ำมันลดเนี่ยมันจะเห็นมันเดินอยู่เต็มพื้นที่นี่เลยครับ
เป็นพื้นที่ที่มันอยู่ประจำ
ใช่ครับ
มันมาจากธรรมชาติหรือว่าพี่ไปเอามาแบบปลากระพงมาปล่อยให้นี่
อ๋อ มันมาจากธรรมชาติครับเพราะว่าตรงนี้อยู่ใกล้ชายทะเลห่างจากชายทะเลไปประมาณสัก400 เมตรเองครับเพราะฉะนั้นมันมาตามกระแสน้ำแล้วก็มันเกิดเองธรรมชาติด้วยออกลูกออกหลานในนี้ด้วยครับเต็มไปหมดเลยครับ
ครับ อ๋อแล้วอย่างเงี้ยผมจะจับมันได้ไงอะ
ปกติคือว่าถ้าเกิดน้ำมันแห้งเนี่ยเราสามารถลงไปจับ
ลงไปจับเลย
หาบ้านหารูมันลงไปจับได้เลยแต่ว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นมันอาจจะยากหน่อยเดี๋ยวเราใช้เบ็ดตกปลาตกมันดีกว่า
ครับ ใช้เบ็ดตกก็ได้เหรอครับ
ใช่ครับแต่ว่ามันอาจจะยากหน่อยนะต้องใช้ฝีมือ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูเขาแล้วกันว่าเขาจะตกปลาตีนกันยังไง อุปกรณ์ในการตกปลาตีนมีอะไรบ้างครับพี่ตุ้ย
ก็ไม่มีอะไรมากครับใช้คันเบ็ด1คันครับ
คันเบ็ด
ธรรมดาแบบนี้เลยครับ
แล้วต้องใช้เหยื่อไหมครับ
ใช้ก็เราก็ใช้เป็นกุ้งเนี่ยครับ
กุ้งกุ้งมากุ้งมาแล้วตอนนี้
<laughs> เอาไปใช้กุ้งเนี่ยนี่เป็นกุ้งครับกุ้งเศษกุ้งครับ
เป็นเศษกุ้ง
ใช่ครับ
วิธีการตกครับ
วิธีการตกก็เราก็หาปลาตีนก่อนนะครับหาปลาตีน
อ๋อต้องมองเห็นมันก่อน
ใช่ครับแล้วก็เหวี่ยงมันไปให้ผ่านปากมันไปแล้วก็
ให้ใกล้ๆมัน
ให้ใกล้ๆมันแล้วก็ใช้ความไวการตวัดเบ็ดปลาตีนส่วนใหญ่มันใช้การอมมันงับปุ๊บเราก็ต้องตวัดเลย
อ๋อมันไม่ใช่แบบกัดเข้าไปมันไม่กลืนมันอม
ใช่มันไม่กลืนมันอม ใช่ครับ
เราตวัดปุ๊บมันก็จะติด
ติดเข้ามาใช่ครับต้องหามันให้เจอก่อนอันดับแรกครับ
ครับ ผมเห็นตัวเล็กๆตัวนี้
เฮ้ยผมเห็นตัวใหญ่อยู่ตัวนะ
มีครับ
ตรงเสานั่นน่ะตรงนู้น
นั่นตัวเริ่มเลยครับ
ใช่ตัวใหญ่เลย
พี่อะไรเห็นตัวยัง นั่นไงมาแล้วมาแล้วขวาแล้ว มับหุย กระเด็นไปนู่นแล้วอ๋ออยู่ที่เดิม โอ้โหเหวี่ยงตกใจเลยยังอยู่ นึกว่าเหวี่ยงไปนู่นแล้ว
ไปแล้วลงรูไปแล้ว
ลงรูไปแล้วผมว่าจุดนี้ไม่ได้แล้วมันน่าจะรู้ตัวแล้วมันแอบแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราไปหาจุดอื่นบ้างดีกว่า
โอ้ยังมีอีกหลายจุดเดี๋ยวไปดูจุดอื่นบ้างนะครับ
แต่ดูแล้วเพียบเลยตรงนี้เยอะมากเดี๋ยวต้องได้สักตัวบ้างเนี่ย ไปดีกว่าครับ
ตอนนี้ทีมงานของพี่ตุ้ยได้ช่วยกันตกปลาตีนที่อยู่ในบริเวณป่าชายเลน แหล่งอาศัยที่อุดมสมบูรณ์ของร้านวนิดาฟาร์ม แต่รออยู่สักพักเจ้าปลาตีนที่เราเฝ้าหากัน ก็ติดเบ็ดของทีมงานแล้วล่ะครับ
เอาไม่ใช่ นี่ อันนั้นใบไม้ กุ้งอยู่นี่ เรียบร้อย
อุ้ยโดนครับ
หูใหญ่มาก
ไม่วิ่งได้ด้วย
ใหญ่มากอ่ะ
มันมองหน้าด้วยไง
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ยได้แล้วอะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหต้องให้เซียนตก อยู่นานมาก หุยตัวมันใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่จริง
เอาพี่เอาขึ้นมาได้ไหมครับ
ได้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วหูยหนักมากด้วยอันนี้คือปลาตีนครับ
อืม ของแท้เลย
ของแท้ด้วยปกติเมื่อกี้มองเห็นมีแต่ตัวแบบเล็กๆเล็กๆไม่คิดว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดนี้
ตัว
นี่มัน
ใช่
โตเต็มที่ยังครับ
ผมเคยเห็นตัวใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่กว่านี้อีก
ใช่ครับ แต่นี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วล่ะแต่ว่าเคยเห็นใหญ่กว่านี้
จับได้ไหมครับ
ได้ <laughs> จับได้ครับคุณกุ้งจับเลยครับ <laughs> เอาไปเลี้ยงก็ได้
ไม่กัดใช่ไหมไม่กัดใช่ไหม นี่ เฮ้ยตัวมันนิ่มอ่ะ เออตัวมันนิ่ม มันนิ่มเลยอ่ะลักษณะมันคล้ายปลาอะไรครับ
ปลาบู่ปะ
ปลาบูนะเออใช่ผมว่าคล้ายๆปลาบูหน้ามันแบบมูทู่อยู่เราเข้าใจว่าปลาตีนคือมันมีตีนแต่ความจริงแล้วมันเป็นครีบมันในการ
ตระกูลเดียวกันปลาบู่ไหม ใช่แต่ว่ามันเดินได้มันเดินได้มันใช้ครีบมันเดินอยู่ได้ทั้งบนน้ำแล้วก็ในดินด้วย
เดินได้ มัน ปกติมันอยู่ในรูใช่ไหมครับพี่
ใช่ขุดรูอยู่อ่ะแล้วก็พ่นดินออกมาเป็นรูมันอ่ะเป็นรัง
อ๋อตอนนี้ได้มาตัวแล้วครับเดี๋ยวจะลองฝีมือผมบ้างว่าจะมีโชคหรือเปล่าว่าจะจับปลาตีนได้ไหม ต้องใช้ประมาณกี่ตัวครับพี่
เอาสัก 4-5 ตัวก็พอมั้ง
4-5 ตัวก็พอ
แต่อย่างคุณกุ้งเนี่ยเอา6 ตัวแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็รู้ว่าจะถึงตี 3เปล่า <laughs> นี่ผมเจอตัวแล้วนี่ เห็นตัวนี้ เดี๋ยวลองเอาติด มันอยู่ใต้สะพานเนี่ยอึ๊บ เอาสิมา ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ไม่มองอีกอ่ะ เอ้ยโอ้โหไกลปากแล้ว อีกดูท่าแล้วน่าจะตก เฮ้ย อึ๊บโอ้มันต้องเล็งอ่ะ อ่ะนี่ลงหัวเลย โอ้ต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะเนี่ย ฮึบโอ้โห จะโดนตาอยู่แล้ว โอ้โห ยิงด้วย โอ้หย่อนมานานแล้วมันไม่ยอมกินอ่ะ ยิงมาก นี่ขนาดเอาไว้ตรงปากไปแล้วนะ มันยังเฉยเลยอ่ะดูดิ ดูท่าแล้วไอ้ตัวนี้น่าจะแบบไม่ค่อยหิวอ่ะ ไม่งับเลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาจุดอื่นดีกว่า นี่เห็นไหมหนีด้วยเป็นไง
หลังจากที่พี่กุ้งตกปลาตีนอยู่นานสองนาน ปลาตีนก็ไม่กินเหยื่อสักที ขนาดเอาเหยื่อไปหย่อนถึงข้างหน้าก็ยังถูกเมินเลย อย่างที่พี่ตุ้ยบอกนั่นแหละครับ ว่าการตกปลาตีนต้องอาศัยความไวและประสบการณ์ ว่าแต่พี่กุ้งวันนี้จะตกได้สักตัวไหมล่ะครับ
หูนี่ตกมา 3-4 ตัวยังไม่ได้สักตัวเลย เราไม่มีบุญแน่เลยกับการตกปลาตีนเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรเราเตรียมไว้ให้แล้ว
ฮะ
เราเตรียมเมนูไว้ให้เดี๋ยวไปกินให้หายแค้นดีกว่า <laughs> เอางี้ดีกว่า
โอเค ปล่อยไปแล้วกันนะ เขี่ยหัวทีได้ไหม
<laughs> เคหัวเลย
ไปดีกว่าครับไปดูเลยดีกว่าไปครับพี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ครัวแล้วนะครับแล้วก็
โอเค
นำปลาตีนมาเรียบร้อยแล้วเราต้องทำไงบ้างครับตอนนี้
ฆ่าเขาครับ แล้วก็ขอดเกล็ด
อ๋อน็อกเขาเรียบร้อยแล้วก็ทอดเกล็ด
ครับผม ครับผม
มันมีเกล็ดด้วยครับ
มีครับเกล็ดเขาจะเล็กเหมือนเกล็ดปลาช่อนนะครับแต่มันเล็กกว่าปลาช่อนนะครับ
อ๋อมันมีเกล็ด แรกจับตัวนุ่มๆนึกว่าจะไม่มีเกล็ดแล้วปกติปลาตีนเขาใช้ส่วนไหนได้บ้างครับ
ก็น่าจะใช้ได้ทุกส่วนนะแต่ว่าหัวเนี่ยมันหัวมันโตเนื้อมันอาจจะน้อยอาจจะไม่ได้ใช้
ครับ อาจไม่ได้ใช้หัวมีฟันด้วยแล้วมันปกติมันจะมีกลิ่นดินโคลนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะดับกลิ่นได้ยังไงครับ
ใช่ครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเอาไปแช่ในน้ำสารส้มเพื่อกับให้เมือกมันหลุดไม่มีกลิ่นหรือกลิ่นน้อยลงนะใช่ครับ
ได้กลิ่นน้อยลงอ๋อเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเมนูจากปลาตีนมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวได้สัมผัสกันแน่นอนครับ
หลังจากที่พ่อครัวได้ทำความสะอาดและเอาเครื่องในของปลาตีนออกหมดแล้ว ก็จะนำไปแช่สารส้ม เพื่อให้กลิ่นโคลนที่ติดมากับตัวปลาตีนมีกลิ่นที่น้อยลง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เมนูปลาตีนจะถูกรังสรรค์ออกมาเป็นอย่างไร
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเมนูปลาตีนอยู่ด้านหน้าผมแล้วครับ
ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ผ้าปลาตีน
ปลาตีน
นะครับ แล้วก็เป็นแกงคั่วปลาตีนใบชะครามนะครับ
ครับผม
แล้วก็มานี่เลยสุดอึ้งนะครับอันนี้คือปลาตีนนึ่งซีอิ๊วครับ
โอ้ยยิ้มเห็นฟันเลย
<laughs>
<laughs> พูดถึงเมนูปลาตีนนี่หากินยากมากใช่ไหมครับ
มันไม่ค่อยมีด้วยตามธรรมชาติแล้วถึงมีก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้ ครับผม
แล้วปกติถ้าเกิดเป็นต่างประเทศญี่ปุ่นอะไรเขาก็กินเป็นซาซิมิกัน
ใช่ครับแต่ว่ามันต้องมาจากแหล่งน้ำสะอาดด้วยนะ
ประมาณ ฮะแต่ที่นี่คือสามารถมากินที่วนิดาฟาร์มนี่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับอันนี้พิเศษเฉพาะคุณกุ้งคนเดียวเลยครับ
ไม่ได้
<laughs> อันนี้ยกให้คุณกุ้งเลยครับ
เห็นแล้วแบบว่าไม่กินไม่ได้แล้วครับดูจากหน้าตามันแล้วเริ่มจากนี่ก่อนดีกว่า
เริ่มจากเรื่องซีอิ๊วก่อนครับ
นึ่งซีอิ๊วก่อนนึ่งซีอิ๊วก่อน นี่เห็นผมเห็นมันมีไข่มันด้วย นี่เนื้อมันเนื้อมันเนื้อมันไข่นี่
นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นไข่ปลาตีนเนี่ย
รสชาติดีนะครับ มันก็ไม่ได้แบบ สากเพราะตัวมันตอนที่จับมันก็นิ่มๆ ต่อไปเป็น
อันนี้ผ้าครับผ้า
พล่านี่ ดูกินแล้วตาพล่าไหม <laughs> นี่เนื้อปลาเนื้อปลาจริงๆมันเป็นอาหารที่สามารถกินได้
ใช่ครับกินได้ครับมันคือปลาทั่วไปครับ
เขากินกันแต่ว่า ไม่ค่อยมีใครมาทำกิน
มันไม่นิยม
ไม่ค่อยนิยม
มันไม่นิยม
แต่อร่อย นุ่ม
นี่ลองแกงคั่วของแกงคั่ว
นุ่ม นี่แกงคั่วครับหูนี่เป็นชิ้นงี้เลยอ่ะ
แกง แล้วก็ใส่ใบชะครามก็เป็นพืชท้องถิ่นด้วยครับ ข่าวไหม
ไม่คาว
ไม่ข่าวนะ
ไม่คาวครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นแบบโคลนเลยอ่ะ อร่อยทุกเมนูเลยอ่ะครับอร่อยมากนอกจากปลาตีนที่เราเห็นกันแล้วนะครับ
ครับ
signature ของที่ร้านนี้คืออะไรบ้างครับ
แกงส้มปูไข่หน่อไม้ดองนะครับผมแล้วก็มีเนื้อกระเชียงปูผัดผงกะหรี่นะครับแล้วก็อันนี้หมึกไข่ผัดหวานครับอันนี้เป็นหมึกไข่นะฮะแต่จริงมีเยอะกว่านี้นี่เอามาให้แค่เซิร์ฟดูก่อน
ครับ นอกจากเป็นร้านอาหารแล้ว
ครับ
มีอะไรนอกเหนือจากนั้นอีกครับ
เราเป็นบ่อตกปลา มีร้านอาหารเรายังมีบ้านพักโฮมสเตย์ด้วยครับ เราสามารถมานอนค้างคืนตกปลาทำกิจกรรม
เห็นว่ามีหอยแมงภู่ด้วยครับ
ใช่ตรงฟาร์มเราเลี้ยงหอยแมลงภู่ครับเราเลี้ยงเองครับตัวใหญ่
และคนที่ชอบตกปลาคือต้องที่นี่เลย
ต้องที่นี่เลยครับเพราะว่าเป็นบ่อตกปลาทะเลนะครับอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับที่นี่
อยากฝากร้านอะไรบอกได้เลยครับ
ฝากร้านวนิดาฟาร์มนะครับอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับเข้าไปที่เพจวนิดาฟาร์มอาหารทะเลฟาร์มสเตย์และบ่อตกปลาธรรมชาตินะครับหรือว่าโทรนะครับ 0649615950 ครับ
วันนี้เราสองคนกับพี่ตุ้ยผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอ เคลียร์อาหารในโต๊ะนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่ตุ้ยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับอยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม โอ้หย่อนมานานแล้วมันไม่ยอมกินอ่ะ ยิงมาก นี่ขนาดเอาไว้ตรงปากไปแล้วนะดูท่าแล้วไอ้ตัวนี้น่าจะแบบไม่ค่อยหิวอ่ะอีกทีอ่ะ อีกทีอ่ะ อ่ะ โอ้มีเหนื่อย จริงนี่ประมาณเป็น10 นาทีแล้วเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย ตอนนี้ผมเห็นอีกตัวแล้วครับ ไอ้ตัวใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จเอาไอ้ตัวเล็กนี่แหละ
นะ โอ้โหหมื่น
เราสามารถ ใช้เบ็ดเนี่ยทุบหัวมันได้เลยไหม